สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนกับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะอธิบายอย่างละเอียดนะครับเกี่ยวกับนโยบายค่าเหนื่อยของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับรวมไปถึงมาเน่ใกล้เปิดตัวแล้วนะครับตรวจร่างกายผ่านไปแล้วแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะเนี่ยก็ตกลงไปโมนาโกด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ ซูซูกิ สวิฟต์ จี แอล พลัส นะครับเป็นสไตล์ที่ท้าทายทุกขีดจำกัดนะครับเท่แบบ Unlimited นะครับด้วยชุดตกแต่งเป็นแบบสปอร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็ทั้งสปอยเลอร์ทั้งสเกิร์ตนะครับดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยวแล้วก็มีเสาอากาศครีบปลาชุดสติกเกอร์ จี แอล พลัส เป็นเอกลักษณ์แบบ Limited Edition ด้วยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับคันนี้ ทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับขี่แบบสนุกแน่นอนนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้านะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยเก้าสาขาสาขาใหม่ที่ราชพฤกษ์แล้วก็สาขาที่นครปฐมที่บริเวณหลังองค์พระนะครับสนใจโทรสั่ง Delivery ก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า การันตีความอร่อยนะครับมีหลากหลายหน้าให้เลือกเลยนะอ่ะ ก็มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูกันที่อันนี้ก่อนนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับซาดิโอมาเน่นะครับเมื่อวานนี้ก็เดินทางถึงประเทศเยอรมันแล้วนะครับแล้วก็ทำการตรวจร่างกายกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกผ่านไปแล้วด้วยเนี่ยแล้วก็ ใส่เสื้อบาเยิร์นเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเสื้อเสื้อซ้อมเสื้อ training ของเขานะก็เรียกได้ว่าเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะฮะแต่อย่างที่เขาบอกว่าสีแดงเหมือนเดิมแต่ว่า ความรู้สึกเปลี่ยนนะแบบว่ารู้สึกอาจจะรู้สึกแอบแอบเศร้านิดๆนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่สีแดงเพลิงแบบลิเวอร์พูลแล้วเป็นสีแดงของบาเยิร์นนะครับก็ตามกำหนดการครับเดี๋ยววันนี้วันพุธนะฮะ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับก็ไม่พลาดแล้วฮะเซ็นสัญญาตรวจร่างกายกันหมดแล้วเหลือเพียงแค่เปิดตัวนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาบรรยากาศข่าวเช้าพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาฝากเนาะทีเนี้ยมาดูเจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะครับใน กับทางสื่อของเยอรมันนะครับสัมภาษณ์กับนักข่าวคนนี้คริสเตียนฟ็อกซ์นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับมาเน่ว่า เอ่อตั้งแต่ตอนที่เอเย่นบอกกับผมครั้งแรกว่าบาเยิร์นสนใจเนี่ย ผมก็รู้สึกตื่นเต้นทันที ผมมองว่าตัวเองกับบาเยิร์นเนี่ยเป็นสโมสรที่ใช่ในเวลาที่ใช่ นี่คือหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สู้เพื่อแชมป์ทุกรายการผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกแล้วที่ผมเลือกมาที่นี่ เอเย่นของผมบอกกับผมว่ามีสโมสรอื่นๆสนใจด้วยนะสอบถามเข้ามาแต่ความรู้สึกของผมเนี่ย บาเยิร์นมันใช่ที่สุดตั้งแต่วันที่ได้ฟังแผนงานของบาเยิร์นนะเมื่อถูกถามว่า นะคริสเตียนฟ็อกก็ถามมาเน่เพิ่มนะว่า ต้องการให้เรวานอยู่ต่อไหมนะแล้วแบบเล่นคู่กันอะไรแบบนี้นะฮะ มาเน่บอกว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นที่จะมาโฟกัสอะไรเรื่องนอกสนามแบบนั้นนะแต่ว่าผมมาที่นี่เนี่ยมาเพื่อคว้าแชมป์กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่บาเยิร์นมากกว่า นะครับก็ไม่ได้ ไม่ได้สลักปักใจว่าจะต้องเล่นกับเรวานเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยเออมาเน่ก็ตอบแบบกลางๆแบบนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวมาเน่ก็คงจะต้องมีพูดอะไรถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกทีหนึ่งแน่ๆฮะยังไงเขาก็ต้อง ผมเชื่อแบบนั้นนะเขาต้องขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากๆแน่นอนนะครับ มากันที่เรื่องราวของทาคุมิมินามิโนะกันบ้างนะครับหลังจากเมื่อวันก่อนเอาบทสัมภาษณ์มาให้ฟังที่เจ้าตัวพูดถึงโอกาสลงเล่นที่น้อยใช่ไหมแต่วันนี้ก็ดูทรงแล้วก็ ใกล้แล้วใกล้เต็มทีครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย มินามิโนะนะครับ ลิเวอร์พูลครับสามารถบรรลุข้อตกลงค่าตัวกับโมนาโกได้แล้วในการปล่อยให้โมนาโกนะครับโดยค่าตัวที่ตกลงได้เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ล้านนะครับนะที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยมันเป็นสิบแปดใช่ไหมสิบแปดนั่นมันคือเงินยูโรผมขออนุญาตแปลงเป็นเงินปอนด์นะครับ สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ แบ่งเป็นเงินต้นนะฮะเงินต้นที่การันตีเนี่ยสิบสามล้านปอนด์นะครับบวกกับออปชั่นเพิ่มเติมอีก สองจุดห้า ก็ สิบสามบวก สองจุดห้า แล้วก็เป็น สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ โมนาโกครับบรรลุข้อตกลงกับค่าตัวกับลิเวอร์พูลไม่พอก็ยังบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะแล้วด้วยดังนั้นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฮะเหลือเพียงแค่นักเตะ จะเดินทางไปตรวจร่างกายตอนไหนไปเปิดตัวตอนไหนแล้วก็ไปเซ็นสัญญาตอนไหนแค่นั้นครับก็เร็วๆนี้เลยฮะอีกคงอีกไม่นานครับแต่ค่าตัวตกลงกันได้แล้ว ทีนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดีลที่ลิเวอร์พูลทำกำไรได้นะหลายคนอาจจะลืมว่าเอ๊ะ ลิเวอร์พูลซื้อมินามิโนะมาเท่าไหร่เราซื้อมาในราคา เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์ถูกมากนะครับ เป็นราคาที่ถูกมากแล้วก็อย่างที่เคยพูดไว้เลยว่าเราน่าจะทำกำไรได้แล้วดูดิเราทำกำไรเกินสองเท่าตัวสองเท่านิดๆนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลสรุปแล้วก็คือห้าสิบห้าเกมทำไปสิบสี่ประตูด้วยกันแล้วก็มีส่วนกับปีที่แล้วในการพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพปีก่อนนั้นก็เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยแม้ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมมากก็ตามนะครับ ทีนี้สายข่าวของลิเวอร์พูลครับนิวโจนส์ยังอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนอกจากในดีลที่มินามิโนะกำลังจะไปโมนาโกเนี่ยก็ยังมีดีลอื่นๆที่ใกล้แล้วเหมือนกันนั่นก็คือเนโก้วิลเลียมนะครับ โดยเนโก้วิลเลียมเนี่ยคาดว่าจะได้รับข้อเสนอจากฟูลแลมนะครับแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในสัปดาห์นี้นะ แต่ทีมที่จะเดินเครื่องแรงมากกว่าน่าจะเป็นฟูลแลมนี่แหละทีมที่ยืมเนโก้วิลเลียมไปเมื่อ ครึ่งฤดูกาลที่แล้วนะครับ เพราะว่าฟูลแลมอยากได้มากๆนะฮะ แล้วฟูลแลมเองก็กลัวว่าถ้าช้าเดี๋ยวนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยอีกหนึ่งทีมที่ขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเนี่ยจะแย่งตัวไปนะก็รายงานของ ทางนิวโจนบอกว่าเชื่อว่าสัปดาห์นี้ฟูลแลมจะยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ลิเวอร์พูลพิจารณาไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบสอง ล้านปอนด์ นั่นคือราคาที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้เป็นขั้นต่ำนะ ก็ฟูลแลมจะเริ่มเปิดฉากก่อนแล้วจากนั้นต้องมาดูว่าฟอเรสต์จะตามมาแข่งแย่งด้วยหรือเปล่านะครับส่วนในรายของแนทฟิลิปเนี่ยอันนี้ก็ยังเนื้อหอมเหมือนกันแต่ว่าก็มีการ confirm จากสายข่าวหงแดงเช่นกันว่า ลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่พิจารณาปล่อยขาดนะแนทฟิลิปอาจจะปล่อยยืมก่อน นะครับส่วนแผน อื่นๆนะฮะก็เรื่องของการต่อสัญญาแน่นอนโจโกเมสกับเกต้าเนี่ยพูดไปแล้วนะครับผมเคยพูดไป สองสาม ครั้งแล้วว่านี่คือเป้าหมายอันดับแรกๆที่ลิเวอร์พูลจะต่อสัญญา ให้ได้นะฮะโดยเฉพาะโจโกเมสเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะไม่พลาดแล้วนะครับเกต้าก็กำลังคุยๆอยู่นะฮะ สัญญาใหม่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ต่อจากสองคนนี้ฮะต่อจากสองคนนี้ก็คือ ฮาวิเอเลียตนะครับกับทางด้านของดิโอโกโชตานะครับสองคนนี้ก็จะเป็นสองคนที่ถัดจาก โกเมสและเกต้าฮะ นะโชต้ากับเอเลียตเนี่ยจะได้รับสัญญา ใหม่ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นใครที่เป็นแฟน ตัวยงของฮาวิเอเลียตแฟนตัวยงของโชต้าก็ เบาใจได้นะฮะลิเวอร์พูลมีแผนต่อสัญญาใหม่ให้เหมือนกันนะครับ confirm จากสายข่าววงในนะครับแล้วก็ ส่วนสถานการณ์ของซาร่าสรุปสั้นๆแล้วกันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไม่มีอะไรอัปเดตยังไม่มีอะไรคลี่คลายส่วนออกเลตแชมเบอร์เลนฮะนิวโจนส์ confirm นะครับว่าออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงจากแหล่งข่าววงในที่ยืนยันมาว่า น่าจะได้ไปต่อ แม้ว่าสัญญาจะหมดก็ตาม จากตอนแรกที่เหมือนจะขายจะขายแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนจะไม่ขายแล้วเหมือนจะเก็บไว้ใช้จนหมดสัญญาอีกปีนึงอะไรแบบนี้นะก็เป็นการตัดสินใจของสโมสรนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ ออกเลตแชมเบอร์เลนก็เรียกได้ว่านิวโจนส์รายงานตรงกันกับที่ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานเมื่อวันก่อนหน้านี้ ส่วนหนึ่งคนที่ไปแล้วนะครับดาวรุ่งของเราไปเล่นแบบยืมตัวนะครับ หนึ่งซีซั่นนะครับนั่นก็คือคอนเนอร์แบดลีย์นะฮะโดยสโมสรโบลตันวันเดอร์เลอร์ก็ประกาศ ยืนยันยืมตัวหนึ่งซีซั่นนะครับ ก็ ขอให้ไปเก็บประสบการณ์แล้วก็กลับมาแกร่งยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับเจ้าหนูวัยสิบแปดปีคนนี้แบ็คขวา ของทีมเราแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ติดทีมชาติชุดใหญ่ไอร์แลนด์เหนือไปแล้วด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าด้วยพื้นที่ที่มันยังไม่เปิดเพิ่งไปซื้อคาวินแรมซี่มายังไงก็ต้องปล่อย เจ้าหนูอะไรนี้ยืมตัวก่อน นะครับไปพัฒนาฝีเท้าฟุตบอลนะครับเพจที่มีคอนเทนต์ทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยมากมายนะครับใครที่สนใจนะครับไปกดติดตามเพจของ Singha World of Football ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ เปิดซีซั่นเจอกันแน่นอนนะครับคอนเทนต์ที่มีร่วมกับช่องโคตรแอ็คนะครับ มาดูกันที่ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเกริ่นเอาไว้นะฮะ นะก็เรื่องราวเกี่ยวกับเพดานค่าเหนื่อย เรื่องราวเกี่ยวกับนโยบายค่าเหนื่อยของสโมสรลิเวอร์พูลอธิบายโดย เดวิดลินช์นักข่าวสายหงแดงนะครับ โดยเดวิดลินช์ก็อธิบายไว้แบบว่าเห็นภาพแบบชัดเจนมากเลยนะรอบนี้เขาเขียนในเว็บไซต์ The National News นะครับเป็นเว็บไซต์ดังของอังกฤษเจ้าหนึ่งเหมือนกันเขาบอกว่าโครงสร้างเพดานค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลยึดมั่นเนี่ย มันไม่มีทางที่จะคลี่คลายง่ายๆคือใครจะมาคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะต้อง พังเพดานค่าเหนื่อยหรือล้มนโยบายของตัวเองคงเป็นไปได้ยากเพราะดูอย่างกรณีตัวตัวอย่างเลยฮะอ่ะเขาเทียบให้ดูนะฮะนูนเยสกับฮาแลนด์เนี่ยเป็น big deal เหมือนกันคือถ้าเรานับเรื่องค่าตัวเนี่ย นูนเยสค่าตัวแพงกว่าฮาแลนด์ถูกไหมฮะแต่ฮาแลนด์เนี่ยถ้าบวกค่าเอเย่นแล้วค่าเอเย่นเมื่อบวกกับค่าตัวแล้วฮาแลนด์จะค่าตัวแพง แพงเหมาะแพงกว่า นูนเยสทันทีเลยนะครับ เอาเป็นว่าค่าตัวใกล้ๆกันแล้วกันเอาพูดแบบนี้แต่ค่าเหนื่อยเนี่ยอันนี้ต่างกันแบบชัดเจนฮาแลนด์เนี่ย นะแมนซิตี้ให้เลยอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับส่วนนูนเยสเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ห่างกันประมาณสองเท่าเกือบสามเท่าตัวสองเท่ากว่าๆเกือบสามเท่าเลยนะฮะที่ส่วนต่างของค่าเหนื่อย นโยบายของลิเวอร์พูลเนี่ย จะไม่ให้ค่าเหนื่อยนักเตะ ที่แบบเพิ่งย้ายมาแล้วแบบยังไม่ได้พิสูจน์อะไรนะยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเนี่ยลิเวอร์พูลจะไม่มีทางให้เป็นแบบ ตัวท็อปของทีมตัวท็อปของทีมได้ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ สองแสน กว่าๆใช่ไหมฮะ ลิเวอร์พูลจะไม่มีทางให้ใครก็ตามที่ย้ายมาใหม่ สองแสน ทันที ยกเว้นว่า คุณจะต้องเป็นแข้งที่แบบ ระดับ world class อ่ะยกตัวอย่างเช่นเตียโก้คันทาร่าอย่างเงี้ยนี่คือคนเดียวเลยนะฮะที่ย้ายมาแล้วปุ๊บได้ สองแสน ปั๊บเพราะว่าคุณมาด้วยการการันตีเป็นแข้งระดับโลกคว้าแชมป์กับบาเยิร์นมามากมายถูกไหม ที่เหลือทุกคนในทีมเราต้องไต่ทำผลงาน ฟานไดซาร่ามาเน่ฟิมิโน่หรือใครก็ตามต้องทำผลงานกับทีมก่อนจากนั้นจะได้สัญญาใหม่และเพิ่มค่าเหนื่อยให้ไปแตะระดับตัวท็อปประมาณแสนปลายๆ สองแสนหรือ สองแสน กว่าก็ตาม เห็นไหมอันนี้ยังไม่รวมโบนัสนะครับค่าเหนื่อยของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเพดานต่ำแต่โบนัสสูงนะครับอันนี้ต้องย้ำเคยพูดไปแล้วนะฮะแล้วก็ ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งเขาก็ยกตัวอย่างนะฮะว่าสี่ดีลหลังสุดใครครับโชต้า โกนาเต้ดีอาร์สดาวินนูนเยสสี่ดีลหลังสุดที่ลิเวอร์พูลซื้อเข้ามาใหม่สังเกตไหมว่าค่าตัวก็ไม่เบากันนะ สี่สิบล้านห้าสิบล้านอะไรเงี้ย แต่ค่าเหนื่อย จะอยู่ในระดับเห็นไหม ประมาณ หนึ่งแสน อ่าอย่างโกนาเต้ได้ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นโชต้าประมาณแสนหนึ่งดีอาร์สแสนหนึ่งนูนเยสแสนสี่ ค่าเหนื่อยจะได้ในระดับประมาณนี้ ซึ่งอยู่ในนโยบายของลิเวอร์พูลทั้งนั้นเดี๋ยววันใดวันหนึ่งพอได้รับการต่อสัญญาอีกทีหนึ่งค่าเหนื่อยพวกนี้ก็จะเบิ้ลขึ้นไปประมาณแสนปลายๆหรือ สองแสน มันเป็นนโยบายที่ เราคงเอาไว้ ยกตัวอย่างอีกอันนึงให้เห็นภาพนะฮะว่า อย่างจาดอนซันโชฮะเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเดวิดลินช์บอกว่าเจอร์เก้นคล็อปกับเป๊ปไรเดอร์จริงๆก็ชอบจาดอนซันโชมากๆอยากได้มากๆเหมือนกัน ค่าตัวเจ็ดสิบสามล้านปอนด์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่สุดปัญหาใหญ่ที่สุดคือเรื่องของค่าเหนื่อยมากกว่า นักเตะเนี่ยคุยกับแมนยูแมนยูให้ สองแสนเจ็ดหมื่น ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้พูดว่าอะไรฮะ ลิเวอร์พูลไม่มีทางมอบค่าเหนื่อย ให้กับนักเตะที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเอง โป้ง สองแสนเจ็ด สองแสนเจ็ด เนี่ยมากกว่าฟันไดอีกนะฮะ ฟันไดเนี่ยผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วได้สัญญาฉบับใหม่อยู่ที่ สองแสนสอง ถึง สองแสนสี่ เนี่ย นะแต่ซานโชเนี่ย ได้ไป สองแสนเจ็ด มากกว่าฟันไดอีกซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ลิเวอร์พูลจะไปยอมมอบค่าเหนื่อยเท่านี้ดังนั้นลิเวอร์พูลก็เลยถอนตัวออกมาค่าเหนื่อยซานโชเรียกแพงเกินไป ถ้าสมมุตินะครับเดวิดลินบอกว่าถ้าสมมุติซานโชยอมรับค่าเหนื่อยที่น้อยลงจากแมนยูครึ่งหนึ่งสมมุติมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้รับสักแสนสามแสนสี่ ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นจาดอนซานโชและก็คงไม่ได้เห็นดีอาร์ต นะ อ่ะมากันที่กองกลางบ้างนะฮะอธิบายให้ฟัง เดวิดลินบอกว่าจริงๆอ่ะถามว่านอกเหนือจากชูอาเมนี่อ่ะเราอยากได้ชูอาเมนี่ มากๆ ใช่ไหม ล็อกเป้าไว้แล้วแต่ว่าพลาดสุดท้ายพลาดครับนักเตะเลือกไป เรอัลมาดริดแล้วก็ นั่นแหละครับถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ไปเอาคนอื่นล่ะมันก็มีเป้าหมายอื่นๆที่ ค่าตัวคงไม่ได้สูงเท่าชูอาเมนี่ในราคาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยคงไม่ได้สูงขนาดนั้น อ่ะอย่างเช่นยูริเตเลมันส์อันนี้คือเดวิดลิน เผยชื่อมาเลยนะฮะเตเลมันส์อ่าคาวินฟิลิปยิบบิซูมาพวกนี้ราคาก็น่าจะถูกกว่าค่าเหนื่อยก็น่าจะถูกกว่าที่ ที่ชูอาเมนี่ได้ชูอาเมนี่ได้ประมาณ สองแสน กว่าเนี่ยอันนี้ก็เกินเกินนโยบายลิเวอร์พูลแล้วแต่ว่าอย่างไอ้สามคนนี้ไม่น่าเกินนโยบายลิเวอร์พูลทำไมไม่ไปเอา นะฮะ คำตอบก็ คือลิเวอร์พูลคงมองว่า นะ พวกนี้ ถามว่าชอบไหมก็แอบแอบชอบแต่คงรู้สึกว่า ไม่ใช่เป้าหมายที่ชอบที่สุดขนาดนั้นลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ไม่ซื้อมั่วๆไม่ซื้อแค่ว่าสักแต่ว่าซื้อมาปิดให้ช่องว่างมันหายอย่างเดียวแต่ลิเวอร์พูล เป็นทีมที่อย่างที่เราทราบกันเฝ้ารอนักเตะที่ใช่และพร้อมย้าย คือไอ้ชูอาเมนี่ที่เราต้องการไปล่าตัวตอนแรกเนี่ยเพราะมันพร้อมย้ายไง ลิเวอร์พูลเลยเข้าไปแล้วก็แต่สุดท้ายพลาดไงเพราะว่านักเตะอยากไปเรอัลมาดริดมากกว่าแต่ทีนี้จูดเบลลิงแฮม ซัมเมอร์นี้ก็ยังไม่พร้อมย้ายแต่ซัมเมอร์หน้าพร้อมย้ายครับ ย้ำเลยว่าซัมเมอร์หน้าพร้อมย้ายแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยน่าจะจ่ายได้ไม่ไม่ลำบากด้วยสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ค่าเหนื่อยก็ไม่ได้สูงอะไรครับรับค่าเหนื่อยกับดอร์ทมุนด์อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น นะ สี่หมื่นเก้าพัน นี่เว็บไซต์ Salary Sport เปิดเผยนะ รับอยู่ที่แค่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นดังนั้นมาลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเพิ่มเบิ้ลให้เป็นสักแสนหนึ่งหรือแสนเศษแสนกลางๆ เจ้าตัวก็น่าจะโอเคอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าต้องไปแย่งกับหลายทีมเหมือนกันแล้วก็ค่าตัวไม่เบาแต่ว่าลิเวอร์พูลล็อกเป้าฮะว่าจะซื้อจูดเบลลิงแฮมนะแน่นอนหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยจูดบางคนก็บอกว่าจูดเก่งบางคนก็บอกว่าจูดธรรมดารู้สึกเฉยๆแต่คล็อปกับทีมงานชอบมากนะฮะ เราก็ไม่สามารถไปแทรกแซงความคิดของทีมงานได้ถูกไหมฮะ และเขาก็ย้ำนะครับว่านโยบายเหล่านี้ไม่น่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยผมก็อยากมาพูดถึงอันนี้หน่อยนะฮะ ค่าเหนื่อยของมาเน่ผมเคยพูดไปแล้วหลายต่อหลายครั้งมากๆว่าค่าเหนื่อยของมาเน่ที่ได้รับปัจจุบันนะปัจจุบัน ไม่ใช่ หนึ่งแสน ครับ จำเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมครับที่เดวิดลินช์พูดว่าใครก็ตามที่ย้ายมาลิเวอร์พูลจะยังไม่ได้รับค่าเหนื่อยระดับท็อปทันทีแต่ต้องไต่เต้าต้องทำผลงานและจะได้ค่าเหนื่อยใหม่ ค่าเหนื่อย หนึ่งแสน เนี่ยมันเป็นค่าเหนื่อยแรกที่มาเน่ย้ายมาลิเวอร์พูลเลยเมื่อปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด แถวๆนั้นน่ะ ได้ หนึ่งแสน นะครับนะ จากนั้น พอเล่นไปสองปีมาเน่ฟอร์มดีจำได้ไหมฮะมาเน่ต่อสัญญาหนึ่งฉบับเมื่อปี สองพันสิบแปด สัญญาห้าปีพอต่อใหม่ออกไป ค่าเหนื่อยของมาเน่พุ่งไปเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับยืนยันจากเว็บ Salary Sport และก็มันน่าจะได้โบนัสได้อะไรด้วยในปีล่าสุด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมาเน่ได้ค่าเหนื่อยรวมแล้วทั้งสิ้น สองแสน ต่อสัปดาห์ในปีล่าสุด และหลักฐานตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่า อีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันได้ว่ามาเน่ไม่ได้รับ ไม่ใช่ว่าได้รับค่าเหนื่อยแค่แสนเดียวแน่ๆสำหรับสัญญาปัจจุบันนะเพราะมันเพิ่มมันต่อสัญญากันไปรอบหนึ่งแล้วนั่นก็คือถ้าใครได้ติดตามสื่อเยอรมันผมก็เคยพูดไปแล้วด้วยสื่อเยอรมัน confirm ชัดเจนนะครับว่า ซาดิโอมาเน่เนี่ย ได้รับค่าเหนื่อยกับบาเยิร์นเนี่ยเป็นสองเท่าจากลิเวอร์พูลมาเน่ได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ฮะรวมโบนัสแล้วมาเน่ได้ประมาณ สามแสน กว่ากับบาเยิร์น ซึ่ง มันก็คือสองเท่าจากนี้ประมาณสองเท่าจากลิเวอร์พูลคืออย่างน้อยก็ได้แสนปลายๆแน่ๆไม่ใช่ หนึ่งแสน อันนี้ผม confirm นะครับ confirm เลยเดี๋ยวหลายคนจะแบบไปเข้าใจสโมสรผิดอะไรแบบนี้นะฮะไอ้ค่าเหนื่อย หนึ่งแสน ที่มันมันโผล่มามันเป็นค่าเหนื่อยที่ยังไม่ได้อัปเดตเป็นค่าเหนื่อยสัญญาฉบับแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ย้ำนะครับว่าหลังจาก สองพันสิบแปด ที่ต่อสัญญาแล้วมาเน่ได้แสนแปดถึง สองแสน มันก็คือพอๆกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ นะครับ เนาะอันนี้ confirm ตรงนี้นะ อ่ะทีนี้เนี่ย มาดูกันที่ข่าวนี้บ้างดีกว่าหลายคนถามเข้ามาว่าข่าวกับนิโก้บาเรล่าเนี่ยจริงไหมนะเห็นข่าวจากบางที่รายงานนะว่าอ่าลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวเอาเกอิต้า บวกเงินไปยื่นซื้อ นิโก้บาเรล่าอ่ะผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่าสื่อต้นฉบับต้นทางที่รายงานเนี่ยก็คือ อ่า Calcio Mercato Web นะครับสื่อในประเทศอิตาลี นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชอบบาเรล่ามากๆอยากได้นิโก้บาเรล่ากองกลางของอินเตอร์เนี่ยแต่ว่า ปัญหาคือทางอินเตอร์เนี่ยตั้งค่าตัวไว้เก้าสิบล้านยูโรนะหรือถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านเลยนะตั้งค่าตัวไว้แพงมากเพราะไม่อยากขายไง ทีนี้ลิเวอร์พูลอยากได้แต่ทำไงอ่ะก็เดี๋ยวจะเอา นาบี้เกต้าใส่เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอแล้วกันแล้วก็ซื้อบาเรล่า ทีเนี้ยอธิบายสองส่วนสำหรับผมที่รู้สึกว่าข่าวนี้น่าจะแค่ลือ โอเคลิเวอร์พูลอาจจะชอบบาเรล่าจริงๆแต่ว่า ไอ้ประเด็นที่ว่าเอาเกอิต้ามาใส่ไปยื่นซื้อเนี่ยอันนี้ประหลาดมากเพราะว่า ลิเวอร์พูลกำลังจะต่อสัญญาเกอิต้าไง แล้วก็บางแหล่งข่าวก็บอกว่าน่าจะต่อสัญญากันได้ด้วยไม่น่าจะพลาดอะไร ดังนั้นสมมุติถ้าต่อสัญญาเกอิต้าได้แล้ว พื้นที่อ่ะ homegrown ผมไปดูมากับ non homegrown อ่ะพื้นที่มันก็เต็มอยู่นะ อืมจะไปซื้อบาเรล่าหรอผมก็ไม่มองยังมองไม่ค่อยเห็นภาพนะแล้วก็ราคา เก้าสิบล้านสำหรับบาเรล่าเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่าแพงไปเหมือนกันนะ เนี่ยสองสองจุดเนี้ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งสื่อ ชื่อชั้นของสื่อ คาโชแมคคาโตเว็บเนี่ยเป็นสื่อสาย gossip สายเต้าไม่ใช่สื่อระดับ top หลายๆครั้งรายงานเป็นข่าวเต้าขึ้นมาอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง ตอนที่มีข่าวกับดีบาร่าเนี่ยไอ้คาโชแมคคาโตเว็บเนี่ยก็รายงานจังเลยสุดท้ายไม่มีไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นดีบาร่าปัจจุบันกำลังจะไปอินเตอร์ลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจดีบาร่าด้วยซ้ำ เห็นไหมฮะอันนี้ผมอยากเตือนไว้ก่อนนะว่าข่าวกับดีบาร่าเนี่ย มันมีมันมีแววว่าจะเป็นข่าวลือมากกว่าข่าวจริงนะฮะ แล้วก็มาดูสีสันอื่นๆนะครับลอริสคาริอุสนะครับก็ ออกมาเปิดเผยกับสื่อเยอรมันนะครับว่า ตอนนี้เขาหมดสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วแล้วก็กำลังหาทีมใหม่แต่เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นเลยและได้ซ้อมอย่างเดียวแต่มันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเขาได้ เขาบอกว่าเขา เขาได้ซ้อมเต็มๆแล้วเขาได้เห็นนักเตะลิเวอร์พูลซ้อมกันเนี่ยโอ้โหแต่ละคนซ้อมกันแบบมุ่งมั่นซ้อมกันแบบเต็มที่คุณภาพสูงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลิเวอร์พูลทีมเนี้ยถึงประสบความสำเร็จมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคาริอุสบอกว่านั่นแหละมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาหลังจากนี้การทำงานต่อไปก็จะต้องทำงานแบบ สุดๆจริงๆเช่นกัน มาดูอาริซงเบเกอร์ฮะน่าจะ กลับไปเยี่ยมเยือนสโมสรบ้านเก่า นะหรือเปล่านะไม่มั่นใจแต่ว่าเจ้าตัวถ่ายในลิฟต์เนี่ยแล้วก็ใส่เสื้อของทีม อินดิเพนเดนเต้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดสีแดงๆเนี่ยในบราซิล เอ้ยใช่ปะวะเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าอินเตอร์นาซิองนาวะเดี๋ยวก่อน <laughs> นะน่าจะเป็นอินเตอร์นาซิองอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพลาด เดี๋ยวผม search ฮะแป๊บนึงนะอ่ะมาดูซาร่าก่อนส่วนซาร่าก็โพสต์เหมือนกันใน ไอ จี ยังอยู่ที่ทะเลนะฮะ อาริซอน อาริ อาริซอน เบเกอร์ อ่ะขอแป๊บหนึ่ง <laughs> ลืมสโมสรอินเตอร์นาซิองนาวเออในในบราซิลเมื่อกี้ผมไปอินดิเพนเดนเต้ได้ไงวะตัว ไอ เหมือนกันไงเผลอเผลอจำผิดนะฮะอ่ะส่วนเจมส์แมดดิสันนะครับก็ โพสต์ภาพครับร่วมกับอ็อกเลตแชมเบอร์เลนแล้วก็ จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับก็อยู่ที่พักกันอยู่ที่โปรตุเกสนะแต่ว่าก็อย่างที่ผมเคยบอกไงนักเตะพักร้อนเนี่ยเขาก็ต้องซ้อม รักษาความฟิตด้วยตัวเองด้วยนะฮะนี่แต่แมดดิสันโพสต์แบบนี้นะเดี๋ยวทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจิ้นอีกนะฮะเขาเพื่อนร่วมชาติกันนะเทนาโนฮะก็พักผ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งฮะหุบเขาที่ไหนสักที่หนึ่งสวยมากแล้วก็การแต่งตัวของเขาเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องชาอ่าขึ้นชื่อลือชานะครับ แฟชั่นแบบว่า เด็กเฟี้ยวๆนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ ผมดัด dreadlock นะฮะนี่ ก็เท่เฟี้ยวฮะสำหรับ เจ้าหนูเทรนอาโนของเราแล้วก็ คอตาซิมิการ์ดมาพร้อมกับทรงผมใหม่ด้วยเช่นกันครับ dreadlock แล้วก็มัดข้างหลังแบบนี้โอ้โห ก็เท่ไม่ยอกเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ